มีบทวิเคราะห์ชิ้นหนึ่งครับที่น่าสนใจมาก ว่ากันว่า Amazon กำลังวางเดิมพันครั้งใหญ่สุดๆ กับเทคโนโลยี ซึ่งการเดิมพันครั้งนี้เนี่ยอาจจะมีมูลค่าสูงถึง หนึ่งจุดสอง ล้านล้านดอลลาร์ และมันอาจจะเปลี่ยนโฉมหน้าของบริษัทนี้ไปตลอดกาลเลยก็ได้ครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่ตัวเลขที่ทำให้ทุกคนต้องอ้าปากค้างกันก่อนเลยนะ หนึ่งจุดสอง ล้านล้านดอลลาร์ ใช่ครับ ฟังไม่ผิด นี่ไม่ใช่ จี ดี พี ของประเทศไหนนะครับ แต่มันคือมูลค่าที่นักวิเคราะห์เขาเชื่อว่า Amazon สามารถสร้างเพิ่มขึ้นมาได้อีก ภายใน สิบ ปีข้างหน้า จากการปฏิวัติด้วยเทคโนโลยีล้วนๆ พอเห็นตัวเลขระดับนี้คำถามแรกที่ผุดขึ้นมาในหัวเลยก็คือ มันจะเป็นไปได้ยังไง เอ ไอ กับหุ่นยนต์เนี่ยนะ จะมาเสกเงินเป็นล้านๆได้ยังไงกัน ซึ่งเรื่องนี้มีคำตอบซ่อนอยู่ในโครงสร้างของ Amazon เองครับ เดี๋ยวเราจะมาค่อยๆ แกะรอยไปพร้อม ๆ กัน คือการจะทุ่มเดิมพันครั้งใหญ่ขนาดนี้ได้เนี่ย มันไม่ใช่ว่านึกจะทำก็ทำได้นะครับ ทั้งหมดนี้เนี่ยมันตั้งอยู่บนรากฐานที่ต้องบอกว่าแข็งแกร่งมากๆของ Amazon ที่มีอยู่ในปัจจุบัน ลองดูนี่สิครับ โอ้โห นี่คือหลักฐานชั้นดีเลย Amazon ไม่ได้แค่พูดนะครับ แต่เขาทำได้จริง ผลประกอบการเนี่ยดีกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ไว้ แปด ไตรมาสติดต่อกัน ความแข็งแกร่งทางการเงินแบบนี้แหละครับ คือใบเบิกทางชั้นเยี่ยม ที่ทำให้พวกเขากล้าทุ่มเงินมหาศาลไปกับนวัตกรรมระยะยาว โดยที่ไม่ต้องมานั่งกังวลเรื่องกำไรระยะสั้นเลย แล้วมันก็ไม่ใช่แค่ตัวเลขที่ฟ้องนะครับ แต่นักวิเคราะห์จาก เค เอ็ม Capital เขาก็สรุปไว้ชัดๆ เลยว่า ปัจจัยพื้นฐานของ Amazon ไม่ได้อ่อนตัวลงเลย โดยมีนวัตกรรมเป็นตัวขับเคลื่อนคำว่านวัตกรรมนี่แหละครับ คือ keyword คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย แล้วไอ้นวัตกรรมที่ว่าเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ มันก็คือ สอง ขุมพลังหลัก ที่จะมาขับเคลื่อนอนาคตของ Amazon นั่นก็คือปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ และก็บรรดาหุ่นยนต์นั่นเองครับ ลองนึกภาพตามนะครับว่านี่คือสมองกับร่างกาย เอ ไอ เนี่ยก็เปรียบเสมือนสมอง ที่คอยคิดคอยวิเคราะห์ข้อมูลมหาศาล เพื่อหาทางสร้างรายได้ใหม่ๆ แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน ส่วนหุ่นยนต์ก็คือร่างกายครับ ที่รับคำสั่งจากสมองไปลงมือทำจริง ๆ ในโลกกายภาพ อย่างการเข้าไปจัดการคลังสินค้าอัตโนมัติ ซึ่งจะช่วยลดต้นทุนไปได้อย่างมหาศาลเลย แล้วขุมพลังที่สำคัญที่สุดของสมอง เอ ไอ ที่ว่าเนี่ยก็คือ เอ ดับเบิลยู เอส นี่แหละครับ คือความได้เปรียบที่ทิ้งห่างคู่แข่งไปแบบไม่เห็นฝุ่นเลย คือในขณะที่บริษัทอื่นยังเพิ่งจะวางเสาเข็มเพื่อสร้าง เอ ไอ ของตัวเอง Amazon มีตึกทั้งหลังที่ชื่อว่า เอ ดับเบิลยู เอส ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มคลาวด์อันดับหนึ่งของโลกที่พร้อมใช้งานแล้วนั่นเอง เอาละครับ ทีนี้เรามาดูกันว่า พอสมองกับร่างกายทำงานประสานกันแล้วเนี่ย ผลลัพธ์ที่มันจับต้องได้จริง ๆ มันจะมหาศาลสักแค่ไหน เพื่อให้เห็นภาพนะครับว่าสเกลมันใหญ่แค่ไหน ลองดูตัวเลขนี้ก่อน ปัจจุบันเนี่ย Amazon มีพนักงานทั่วโลกอยู่ประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านคนครับ แต่บทวิเคราะห์เขาชี้ว่า ระบบอัตโนมัติที่ว่าเนี่ยอาจจะเข้ามาทำงานแทนที่ตำแหน่งงานได้มากถึง หกแสน ตำแหน่งเลยทีเดียวครับ นี่คือการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างครั้งใหญ่มาก ๆ ที่จะส่งผลโดยตรงต่อต้นทุนการดำเนินงานของบริษัท นั่นก็หมายความว่าเกือบเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของแรงงานในปัจจุบัน อาจจะถูกแทนที่ด้วยระบบอัตโนมัติในระยะยาว ลองนึกภาพตามสิครับว่า ต้นทุนที่ลดลงจากการเปลี่ยนแปลงระดับนี้มันจะขนาดไหน มันคือตัวเลขระดับแสนล้านดอลลาร์ต่อปีเลยนะครับ แล้วไอ้เงินที่ประหยัดไปได้มหาศาลเนี่ย มันจะไปโผล่ที่ไหน ก็ที่มูลค่าบริษัทไงครับ บทวิเคราะห์เขามองว่า แค่พลังของหุ่นยนต์ หรือร่างกายเพียงอย่างเดียวเนี่ย ก็มีศักยภาพพอที่จะดันมูลค่าหุ้นให้โตขึ้นได้อีกถึง ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ภายใน ห้าถึงเจ็ด ปีข้างหน้า นี่แค่หุ่นยนต์อย่างเดียวนะครับ แต่แน่นอนครับว่าการเปลี่ยนแปลงระดับปฏิวัติแบบนี้ มันไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืน นี่คือเกมการลงทุนระยะยาว ไม่ใช่การเก็งกำไรระยะสั้น ประเด็นที่น่าสนใจมาก ๆ ก็คือ ถึงแม้เราจะมองไปไกลขนาดนี้ แต่นักวิเคราะห์กลับมองว่าหุ้น Amazon ในวันนี้ยังไม่แพงเมื่อเทียบกับกำไรมหาศาลในอนาคต ดูจากค่า พี อี ที่เอาไว้วัดความถูกแพงของหุ้นสิครับ เขาคาดว่าอีก ห้า ปีข้างหน้าเนี่ยจะลดลงไปครึ่งหนึ่งเลยนะ และภายในปี สองพันยี่สิบแปด อาจจะต่ำกว่า ยี่สิบ เท่าด้วยซ้ำซึ่งหาได้ยากมาก ๆสำหรับบริษัทเทคโนโลยีระดับโลก แต่แน่นอนครับว่าในภาพที่ดูสวยหรูนี้ มันก็มีความเสี่ยงที่ต้องคอยจับตาดูอยู่เสมอ เช่น การทุ่มเงินลงทุนด้านวิจัยและพัฒนาที่สูงมากๆ มันอาจจะไปกดดันกำไรในระยะสั้น หรืออาจจะมีนโยบายภาษีใหม่ๆ เข้ามากระทบต้นทุนได้ นี่คือสิ่งที่นักลงทุนระยะยาวต้องเข้าใจและยอมรับในเกมของ Amazon ครับ แต่พอเอาทุกอย่างมาชั่งน้ำหนักกันแล้ว ทั้งโอกาสและความเสี่ยง บทวิเคราะห์ก็ยังคงฟันธงอย่างหนักแน่นครับว่า นี่คือโอกาสทองสำหรับนักลงทุนที่มองการไกล เพราะเขาเชื่อว่า ศักยภาพของ เอ ไอ และหุ่นยนต์นั้น มันมีมากกว่าความเสี่ยงระยะสั้นเยอะเลย เรื่องราวของ Amazon ที่เราดูกันมาเนี่ย มันฉายภาพอนาคตที่ทั้งน่าทึ่ง แล้วก็น่าคิดไปพร้อม ๆ กันนะครับ แต่มันก็ทิ้งคำถามใหญ่เบ้อเริ่มไว้ให้เราทุกคนได้กลับไปขบคิดกันต่อว่า ในวันที่เทคโนโลยีและระบบอัตโนมัติ สามารถสร้างมูลค่าได้มหาศาลขนาดนี้ แล้วบทบาทและอนาคตของมนุษย์ในโลกของการทำงาน จะเปลี่ยนไปเป็นอย่างไร